สวัสดีค่ะ ตอนนี้มาดูบรรยากาศฝนกำลังจะตกค่ะ ดูค่ะ ดูค่ะ ลมแรงมาก ลมแรงมากดูนะคะ ฝนกำลังจะตกมาแล้ว ดูตามท้องนา นี่น้ำเพิ่นกำลังตกอ่ะ ฝนก็สิล่ำมาอีกกำลังมาแล้วพี่น้องกำลังมา โอ้ย ลมแรงมาก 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 <coughs> ตะเว็นตกดูค่ะ บ่เห็นจังเลย กำลังมืดครึ้มมาแล้ว มืดครึ้มมาแล้วพี่น้องมื้อนี้ ไร่นา ตกกล้า กำลังไถหุดไร่หุดนาแล้ว โอ้ยโอ้ยฝนมาแล้วอุ้ยอุ้ย มาแล้วพี่น้อง ลมแรงลมแรงลมแรง หมากม่วงหล่นบ่น้อ เก็บหมากม่วงก่อน พี่น้องโอ้ยอันนั้นข่อยล้ม เอ เสื้อผ้าข่อยล้มแล้วอีแม่อีพ่อ ฝนตก เอ้ย ลมสามเที่ยสี่เที่ยตากผ้าก็บ่ทันแล้ว พี่น้องเอ้ย เก็บผ้าก่อน เอ้ยลมฝนคันคันบ่ ลมก็บ่นั่นน่ะตกมาดีๆก็บ่ตกเด้พี่น้องเด้ ลม ตกดีๆก็บ่ตกน้อลมแรงแกงหางเฮ็ดหยังน้อ <coughs> อืม เก็บผ้าก่อนพี่น้องเอ้ย อืม ลมแรงมาก หือ อะไรเหรอ ปุงลังปุงลัง บนหลังคาห้องน้ำ ดูค่ะลม มาหาเก็บบักม่วงโลนเด้อพี่น้อง บักม่วงโลน อู้ นี่ไง สมัยแต่กี้พ่อแม่ ว่าแต่ฝนตกเซา เด็กน้อยแล่นหาเก็บบักม่วง อืม บักม่วงแก้วเด้อค่ะ มะม่วงแก้ว คันฝนสิตกลม บ่มีย้านเดะแล่นแข่งฝนนั่นหาเก็บบักม่วง บักงิ้วไปแลกยางเฉยเลยพี่น้องเอ้ย สมัยแต่กี้เนาะ สมัยแต่ก่อน เด็กน้อยคุมื้อนี้บ่รู้จักเลย บักงิ้ว บักงิ้วเป็นหน่วยจั่งใด บักงิ้วไปแลกยาง มาเล่น <laughs> สมัยคุมื้อเขาบ่รู้เดะ เบิ่งพี่น้อง เอ่อ เทิงภูบ่เห็นภูแล้ว ฝนสิมาแล้ว ลมแล้ว ลมแรง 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 โอ้ย ภูเขา ฝนตก เรือโคนเรือบักหุ่ง ลม ลมมาแรงบักหุ่งบัก ก็โค่นถิ้มหมด พู้นล่ะพี่น้องมืดมาแล้วพู้นน่ะ พู้นน่ะ พู้นน่ะ โอ้ย มืดแหล่มาแล้ว แหล่มาแล้ว แหล่มาแล้ว พี่น้องเอ้ย ตกคักคัก หาเก็บของก่อน เป็นหยังล่ะขาวเอ้ย คันฝนตกอยู่บ่เป็นบ่ลูก คันได้ยินเสียงฟ้าร้องอยู่บ่เป็นเดะเพิ่นนี่ หมาก็ดาย จักว่าเป็นหยังย้านฟ้า เอ้ย แหล่มาแล้ว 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 กู้เสื้อผ้าก่อนพี่น้องเอ้ย หือ หือ เสียงหยังน้อบัดนี้ หือ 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 เสียงลม เสียงฟ้า เสียงลม ลม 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 ก้อนหินพี่น้อง ก้อนหินข้างบ้าน เอ่อ คือปลูกบ้านนี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ลมมาแล้ว อันนี้ก้อนหินข้างบ้านเด้อค่ะ อ่า เป็นก้อนหินโขดใหญ่ที่มาปลูกบ้านขวม นี่ก็คือบ้านนี่ค่ะ บ้าน ด้านนี้ก็เป็นก้อนหินนี่ค่ะ หิน นี่ก็เป็นก้อนหิน เดินนี่แม่นเบิดจ้ะค่ะ นี่ก็หินเป็นหินเป็นหิน หิน ใต้ถุนบ้านก็หินนะคะ หิน หินโขดใหญ่เลย อ่ะ เป็นหินเบิดเด้อค่ะ คือปลูกบ้านท่วม อ่านี่นี่ข้างล่างนี่คือเป็นสองห้อง หินตรงนี้ก็สิบ่มีหินสิมีแต่สิมีแต่หม้องนี้นะคะ นี่ที่เป็นวักของเขา เป็นวักของเขาขึ้นมา ตรงใดคือ บ่มีหินก็ลาดปูนไป นะคะ ข้างบนก็เป็นสองห้อง ข้างล่างก็สองห้องห้องน้ำ ข้างล่างก็ห้องน้ำ อันหนึ่งข้างหนึ่งในตู้ในห้องนั้น ข้างบนก็ห้องน้ำ ห้องหนึ่งห้องนอนสอง นะคะ เออโอ้ยฝนตกพี่น้องเลย ว่าสิย่างเลาะบ้านให้เบิ่งฝนบ่ตก นี่แหละค่ะ บนบ้าน บ้านก็มีสองห้องข้างบนนะคะ นี่บ้านนะคะบ้าน อันนี้ใต้ เป็นสองห้องข้างล่าง เออนี่ก็มีแต่ก้อนหินนะคะนี่ก้อนหินหมดเลยค่ะนี่เด้อ เป็นก้อนหินเบิด ฝนมาแล้วพี่น้องขอยุติ คลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะเนาะเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอเก็บของก่อนบัดนี้ฝนตกแล้ว